ท่านผู้ชมเคยประสบพบเจอเรื่องปัญหาการเล่นเกมมือถือโดยไม่ถนัดกันบ้างไหมครับ งั้นลองมาใช้จอยมือถือรุ่น K21 กันไหมล่ะ ไม่ว่าจะเล่นเกม PUBG Free Fire หรือแม้กระทั่งเกมอื่นๆ ก็จะสามารถทำให้เราเล่นง่ายกระชับมือ และดูเหมือนเป็นโปรเพลเยอร์มากขึ้น ซึ่งถ้าหากใครสนใจตัวสินค้า สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ และวันนี้เราก็มีเกม Real Yulgang Mobile อีกเช่นเคยครับ และสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยก็จะมาทำการแนะนำแนวทางการเล่นเจ้าอาชีพนักธนูนั่นเองครับ เพราะอาจจะมีผู้เล่นใหม่ส่วนมากเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทราบครับ ว่าสำหรับเจ้าอาชีพนี้ควรที่จะต้องเลือกอัพปานยังไงในช่วงเริ่มต้นนั่นเองครับและควรที่จะต้องเลือกเซตไอเทมแบบไหน ถึงจะสามารถดึงประสิทธิภาพ และทำให้เจ้าอาชีพนี้ตีแรงที่สุดนั่นเองครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับ และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เชิญมารับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ แต่ก่อนที่ว่าผมเนี่ยจะไปแนะนำนะครับ ในส่วนของการอัพ skill หรือว่าปานต่างๆของเจ้าอาชีพนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาทำการแนะนำการจัดเรียง skill ของเจ้าอาชีพนี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตตรงด้านขวามือดูให้ดีๆนะครับ มันเนี่ยก็จะเป็น plan skill นั่นเอง ซึ่งในส่วนของ plan skill เนี่ยเราจะสามารถวาง skill นะครับได้ถึง 5 ช่องด้วยกันครับ และ skill แรกนะครับที่ AI เนี่ยมันจะทำการใช้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น skill ด้านล่างตรงซ้ายมือนะครับ ซึ่งสำหรับ skill แรกเนี่ยผมจะใช้เจ้า skill ที่2นะครับ ซึ่งสำหรับเทคนิคนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกสายอาชีพเลยนะครับซึ่งสำหรับ skill ที่2เนี่ยก็จะเป็น skill ปล่อย debuff นะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใบ้หรือว่า stun นั่นเองครับ ส่วน skill ต่อมาเนี่ยที่ว่าผมเนี่ยจะทำการจัดวาง ผมจะไล่ตั้งแต่ skill ที่ว่ามันมีค่า cooldown เยอะที่สุดนะครับ ก็อันด้านล่างเนี่ย cooldown 40 วินะครับ ก็เอามาจัดเป็นตำแหน่ง skill ที่2นะครับอ่ะวางไปเลยนะครับ ส่วน skill ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น skill ที่ cooldown อยู่ที่ 38 วินะครับ เอาวางไปเลยนะครับแล้วก็ skill ต่อมาก็จะเป็นแบบ 30 วิวางไป และ skill สุดท้ายก็จะเป็น 10 วินะครับ เนื่องจากที่ว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอา skill ที่ปล่อย debuff เนี่ยไว้ skill แรกนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเจ้า skill ปล่อย debuff เนี่ยมันใช้ก่อนนะครับ ระยะเวลาการ cooldown แต่ละรอบเนี่ยมันก็จะไวขึ้นนั่นเอง เอาง่ายๆแหละครับ skill ไหนที่ว่ามันใช้ก่อน มันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยใช้ skill นี้เนี่ยได้หลายๆรอบนั่นเอง ถ้าหากว่าในกรณีที่ว่าเรา PVP นะครับ แล้วก็ยืนกันแบบนานๆนั่นเองนะครับส่วน skill ต่อมาที่ว่าใช้นะครับตั้งแต่ 40 วินาทีเป็นต้นไปแล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็ใช้เหตุผลอย่างที่ว่ากล่าวไปเบื้องต้นเลยนะครับ เป็น skill ที่ว่า cooldown นานๆถ้าหากใช้ก่อนมันก็จะทันรอบนั่นเองครับ แล้วทีนี้นะฮะท่านผู้ชมวิธีเทคนิคการอัพเนี่ย skill แรกผมจะไม่อัพนะครับซึ่งในส่วนของ skill แรกเนี่ยมัน cooldown 12 วินาทีก็จริงครับแต่ว่าในส่วนของพลังการโจมตีเนี่ยเพียง 250% ก็คือว่ามันตีค่อนข้างที่จะเบามากๆนะครับก็กระโดดเลยนะครับไม่ต้องอัพนะครับแล้วก็มาอัพ skill ต่างๆเนี่ยขั้นละ1ก็พอนะครับในส่วนของปานธนูเนี่ยปานแรกอัพอย่างละ1นะครับส่วนปานที่2กับปานที่3เนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นในช่วงเริ่มต้นมากๆครับซึ่งสำหรับไอปานที่ว่ามันเป็นรูปเหยี่ยวเนี่ยเห็นไหมมันจะเพิ่มระยะของการโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหาย critical ด้วยนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยยิ่งอัพเยอะตั้งแต่ต้นเกมนะครับพอเวลาไปลงดัน 1,000 ชั้นอะไรพวกนี้เนี่ยพอเรายิงไกลๆเนี่ยเราจะสามารถหลบ skill ultimate ของบอสเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ส่วน skill ต่อมาที่ว่าแนะนำให้อัพก็คือเจ้าพลังทลายภูผานะครับอันนี้เนี่ยก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับเพิ่ม damage นะครับจะอัพ2 skill นี้ควบคู่ไปก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของเลือดอัพ1นะครับแล้วก็จิตรวมสมาธิเนี่ยอันนี้ก็ต้องอัพเต็มเหมือนกันนะครับมันเป็นปาน combo เห็นไหมเนี่ยมันจะบวกอัตราความแม่นยำ critical นะครับซึ่งมันจะ combo กับเจ้าปานตาเหยี่ยวเพชฌฆาตนั่นเองที่เพิ่มความเสียหาย critical นะครับแต่ว่าในช่วงต้นเกมอัพตาเหยี่ยวเพชฌฆาตกับพลังทลายภูผาให้เต็มก่อนนะครับแล้วค่อยมาอัพจิตรวมสมาธิให้เต็มนะครับส่วนในช่วงเริ่มต้นเนี่ย skill passive ด้านล่างสุดอัพอย่างละ1ก่อนนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยอัพเจ้าปานที่ว่าผมเนี่ยได้ทำการแนะนำเนี่ยทั้ง3ปานนี้เต็มแล้วนะครับค่อยมาอัพเจ้าตัวนี้นะครับมันเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะสามารถลดพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับยิ่งอัพขั้นสูงเนี่ยในส่วนของคุณสมบัติตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเหตุผลที่ว่าต้องอัพนะครับเพราะหลังๆเนี่ย monster มันมีเกราะค่อนข้างที่จะหนานะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยนักธนูมันฟาร์มมอนไวก็จริงครับ 1-2 ฮิตก็ตายนะครับโดยประมาณแต่ตอนหลังๆเกราะมันเยอะมากถ้าหากเราไม่อัพ passive ตัวนี้มาช่วยในการลดเกราะเนี่ยก็ยิงหลายฮิตมากเลยนะครับที่จะสามารถทำการฟาร์ม monster ตายได้ทีละตัวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาตามที่ว่าผมแนะนำเลยกันแล้วกันครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ว่าเราเนี่ยพอที่จะเรียนรู้ในส่วนของการอัพ skill แล้วก็ปราณแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราลองมาดูในส่วนของการเลือกใช้เซต item ดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยเซต top ของมันเนี่ยก็จะเป็นพื้นสีส้มถูกต้องไหมแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยใส่ครบ4ชิ้นเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์ในส่วนของอัตราความแม่นยำเพิ่มขึ้น 6% นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยผมต้องขอแจ้งให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ทราบเอาไว้ก่อนถ้าหากว่าเราเนี่ยเปรียบเทียบกับเกมมือถืออื่นๆทั่วๆไปเนี่ยในส่วนของนักธนูเนี่ยถ้าหากมีค่า DEX หรือว่ามีค่าความแม่นยำเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้กับตัวละครถูกต้องไหมครับแต่สำหรับเกมนี้เนี่ยอัตราความแม่นยำของเซต top เนี่ยมันเนี่ยไม่ได้เพิ่ม damage แบบจ๋าเหมือนเกมอื่นๆทั่วไปนะครับแต่ว่ามันเนี่ยจะบวก stack ความแม่นยำเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าหาก PVP นะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยไปเจอในส่วนของตัวกระบี่ตัวกระบี่มันจะมีความหลบหลีกที่สูงนะครับซึ่งถ้าหากเราใส่เซต top เนี่ยที่บวกอัตราความแม่นยำเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยตีกระบี่เนี่ยเข้าแบบถี่ๆขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำให้ใส่เซตรองท็อปเนี่ยมันจะเป็นพื้นออกเหลืองๆหน่อยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยใส่ครบถึง4เซตนะครับเราเนี่ยจะได้ในส่วนของเอฟเฟกต์อัตราติด critical ที่เพิ่มขึ้นถึง 6% เลยนะโอ้โหท่านผู้ชมลองคิดดูเองสิว่าในส่วนของ passive ของมันเนี่ยก็บวกแม่นยำคินะครับแล้วก็บวกความเสียหายคินะครับแล้วถ้าหากว่ามาใส่เซตนี้ด้วยแล้วบวกอัตรา critical เพิ่มมาอีก 6% เนี่ยผมบอกไว้เลยนะฮะว่างานนี้เนี่ยคิทีนึงเนี่ยหน้าสั่นกันแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าให้เราเนี่ยทำของนะครับในส่วนของเซตรองท็อปนะครับสำหรับเจ้าอาชีพนักธนูนะครับน่าจะเห็นผลและก็สามารถดึงประสิทธิภาพในส่วนของ passive นะครับแล้วก็เซตอุปกรณ์เนี่ยได้ดีกว่านั่นเองครับแล้วก็ในช่วงเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมเอาอุปกรณ์ที่เราเนี่ยไม่ต้องการแล้วนะครับไปย่อยให้หมดนะครับแล้วก็มาทำการนะครับ craft เจ้าแหวนก่อนเลยนะครับเลื่อนนะครับเอาเซตด้านล่างซึ่งในส่วนของแหวนผมแนะนำก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมว่าให้ craft เป็นตั้งแต่ระดับ C เลยกัดฟันเลยนะครับเพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยวัตถุดิบพวกนี้จะเหลือล้นมากจริงๆนะครับแล้วเสร็จทีนี้ถ้าหากว่าเราไป craft ดีเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเลื่อนขั้นมันอีกเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเสียเวลามากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะให้แนะนำนะครับกัดฟันเลยท่านผู้ชม craft แหวนระดับ C ก่อนนะครับในช่วงเริ่มต้นเอา2วงนะครับพอ craft แหวนได้2วงแล้วเนี่ยก็ไป craft ต้มหูนะครับเซตด้านล่างนะครับแต่ว่าในส่วนของการ craft ระดับ C แต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีโอกาสความสำเร็จเพียง 80% นะครับซึ่งในส่วนของ 80% เนี่ยมันดูเยอะก็จริงนะครับแต่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการแหกได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องลองมาเสี่ยงดวงดูนะครับแต่ถ้าหากอยากจะลดหย่อนเวลานะครับแล้วก็เห็นประสิทธิภาพที่ว่าชัดเจนแล้วก็ใช้ได้ในระยะยาวผมแนะนำนะครับว่าให้ craft เป็นระดับ C ในส่วนของต้มหูและก็แหวนก่อนเลยนั่นเองครับ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แก่ช่อง Dark Sky ด้วยนะครับแล้วเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้าบ๊ายบายครับผมจุกู